สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่นิทานธรรมะ เรื่องราวที่จะพาเราเดินทางเข้าสู่โลกของปัญญา ความเมตตา และแรงบันดาลใจจากคำสอนของพระพุทธเจ้า ในทุกวัน เราต่างเผชิญกับความไม่แน่นอนของชีวิต บางครั้ง ความดีเล็กๆที่เราทำ กลับกลายเป็นแสงนำทางอันยิ่งใหญ่ในเวลาต่อมา นิทานธรรมะในวันนี้ เป็นเรื่องของหญิงชาวนาผู้มีศรัทธา และจิตใจบริสุทธิ์ แม้เพียงการถวายข้าวตอกหนึ่งกำมือ ก็สามารถเปลี่ยนชะตาชีวิต และนำไปสู่ความหลุดพ้นได้ ขอเชิญทุกท่าน เปิดใจรับฟังนิทานธรรมะเรื่องนี้ไปพร้อมกันนะคะ การละครั้งหนึ่งณหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีหญิงชาวนาผู้มีจิตใจงดงาม นางชื่อว่ากุลธิดา นางดำรงชีวิตด้วยความขยันขันแข็ง และมีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่ง วันหนึ่ง พระมหากัสสปะเถระออกจากสมาบัติ แล้วจาริกแสวงบุญ เมื่อท่านเดินผ่านทุ่งนา นางกุลธิดาได้เห็นพระเถระ ก็รีบวิ่งไปหยิบข้าวตอกจากยุ้ง แล้วนั่งลงกราบถวายด้วยจิตอันเลื่อมใส ขอให้ดิฉันได้เห็นธรรมเช่นเดียวกับพระคุณเจ้าเถิดเจ้าค่ะ หลังจากนั้น ขณะนางกุลธิดากำลังเดินกลับบ้าน นางพลัดตกอยู่ในชะตากรรมที่ไม่คาดคิด นางถูกงูพิษกัดที่ขา นางล้มลงในกลางทุ่งนา และสิ้นใจในไม่ช้า ด้วยบุญกุศลในจิตสุดท้าย นางกลับมาถือกำเนิดใหม่ในเทวโลก กลายเป็นเทพธิดาผู้งามสง่า มีวิมานทอง และอาภรณ์อันเป็นทิพย์ สวยงามดุจดังเทพสวรรค์ แม้ได้ทิพยสมบัติอันเลิศ นางยังคงสำนึกในบุญเพียงกำมือเดียว นางจึงกลับลงมาบนโลก เพื่อทำความสะอาดที่พักของพระมหากัสสปะทุกเช้า โดยไม่เผยตัว วันที่สาม พระเถระเห็นหญิงแปลกหน้ากำลังกวาดลาน จึงเอ่ยถามว่า นั่นใคร ใครมากวาดพื้น ดิฉันเองเจ้าค่ะ ดิฉันคือหญิงชาวนาผู้เคยถวายข้าวตอกเจ้าค่ะ ขอให้ดิฉันได้ทำบุญอีกเถิดนะเจ้าค่ะ แต่พระเถระกล่าวว่า การกระทำของนางอาจเป็นเหตุให้พระรูปอื่นเสียสมาธิ จึงขอให้เทพธิดากลับไปยังวิมานและไม่ควรมาทำเช่นนี้อีก เทพธิดาร่ำไห้ แล้วเหาะขึ้นไปในอากาศ พร้อมเสียงร้องอย่างเศร้าโศก พลางกล่าวว่า ขออย่าให้ทิพยสมบัติของข้าต้องสูญหาย เพราะไม่ได้ทำบุญเลยเจ้าข้า พระพุทธเจ้าซึ่งประทับอยู่ในพระคันธกุฎีณพระเชตวันวิหารได้สดับเสียงนั้น และทรงเมตตาแผ่พระธรรมเทศนา การสำรวมเป็นกิจของภิกษุสาวก แต่การแสวงบุญเป็นกิจของพุทธบริษัท การทำบุญนั้นนำสุขมาให้อย่างแน่นอน หากบุคคลทำบุญ ก็ควรทำบ่อยๆ ควรยินดีในบุญนั้น เพราะการสั่งสมบุญนั้นนำสุขมาให้เสมอ แม้นางลาชเทพธิดาจะอยู่ห่างจากพระพุทธเจ้าถึง 45 โยชน์ แต่ด้วยศรัทธาอันแรงกล้า นางจึงบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันในบัดดล ข้าวตอกเพียงกำมือเดียว หากถวายด้วยใจที่เลื่อมใสบริสุทธิ์ ก็สามารถนำพาไปสู่ความสุขอันยิ่งใหญ่ แม้บนสวรรค์ ทำบุญเถิดไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ ขอเพียงเราทำด้วยใจบริสุทธิ์ บุญย่อมนำสุขมาให้เสมอ